บาร์เซโลนายื่นข้อเสนอสัญญาใหม่ให้เอเจนต์กาบีอีกหนึ่งรอบนะ หงเตรียมล่าแข้ง70 ล้านปอนด์แทนมาเน่พร้อมจะพ่วงมินามิโนะในเดียวดีนะ ได้ทีมแล้วโปรมาอัปเดตเรื่องอนาคตของ Mohamed Salah เทรนด์สตาร์ Liverpool โดนจ้วงยับหลังไม่ร้องเพลงชาติอังกฤษเกมดวลฮังการี
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยบาร์เซโลนายื่นข้อเสนอสัญญาใหม่กับเอเจนต์ของกาบีกองกลางดาวรุ่งบาร์เซโลนาพิจารณาอีกรอบเป็นที่เรียบร้อยโดยกองกลางดาวรุ่งวัย 17 ปีรายนี้เป็นอีกหนึ่งแข้งอนาคตของอาซูกรานาหลังแจ้งเกิดเต็มตัวในฤดูกาลล่าสุดที่ได้ลงสนามถึง 49 นัดจากทุกรายการพร้อมกับก้าวขึ้นไปติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่โดยฝีเท้าที่เก่งกาจเกินอายุทำให้กาบีคนนี้ได้รับความสนใจจากหลายทีมของยุโรปขณะที่สัญญาปัจจุบันในแคมป์นูเหลือถึงซัมเมอร์ปี 2023 เท่านั้นเองนะซึ่งฟาบิซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานต่อได้ว่าตอนนี้อีบันเดลาปัญญาเอเจนต์ส่วนตัวของกาบีได้รับข้อเสนอสัญญาใหม่จากทางบาร์เซโลนาอีกหนึ่งรอบและการพูดคุยกันระหว่างทั้งสองฝ่ายก็จะเข้าสู่ช่วงสำคัญในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้หลังจากการเจรจารอบล่าสุดเป็นไปได้ในทิศทางที่เป็นบวกในครั้งนี้ มีการรายงานข่าวว่า Liverpool เตรียมยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดาวเตะมูลค่ากว่า 70 ล้านปอนด์เพื่อจะมาเป็นตัวแทนของซาดิโอมาเน่ที่เตรียมย้ายออกไปโดยมีใช้ทาคุมิ มินามิโนะเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงดังกล่าว โดยมีการรายงานข่าวว่า Liverpool นั้นกำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกองหน้าของทางลีดอย่างทางบราฟินญาอย่างจริงจังและพวกเขาเองอาจจะใช้ทาคุมิ มินามิโนะเป็นตัวถ่วงดุลในข้อตกลงดังกล่าวหลังจากคาดกันว่าซาดิโอมาเน่ซึ่งตกเป็นเป้าหมายของบาเยิร์นมิวนิกจะออกทางแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ทางเจเก้นคล็อปกำลังยุ่งอยู่กับแผนการที่จะหานักเตะมาแทนที่แข้งทีมชาติเซเนกัลรายนี้ โดยหงแดงนั้นเป็นแฟนตัวยงของบราฟินญามาอย่างยาวนานแต่ว่าเขาต้องเผชิญกับการแข่งขันจากทางบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ของลาลิกาสเปนและก็ตามการรายงานของเดอะมิเรอร์เนี่ยความสนใจของ Liverpool เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนื่องจากมาเน่นั้นใกล้ที่จะย้ายออกเต็มทีแล้วรายงานข่าวดังกล่าวยังเสริมเพิ่มเติมบอกว่าครอปกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับทางบราฟินญาและเต็มใจที่จะเสียสละมินามิโนะซึ่งเป็นผู้เล่นที่ทีมมีประโยชน์ตั้งแต่ย้ายมาที่แอนฟิลด์เมื่อ2 ปีครึ่งที่แล้วโดยทาง The Atlantic ได้อ้างมาว่าทางบริตต้องการค่าตัวระหว่าง 60-70 ล้านปอนด์สำหรับดาวเตะของพวกเขานั่นอาจทำให้ Liverpool อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบในการไล่ล่าลายเซ็นของเขาเนื่องจากทางบาร์เซโลนาเองที่ประสบปัญหาทางการเงินจะไม่สามารถจ่ายค่าตัวในราคาที่เรียกร้องมาเว้นแม้แต่พวกเขาจะขายนักเตะออกไปก่อนบราฟินญาซึ่งปัจจุบันกำลังปฏิบัติหน้าที่ให้ทีมชาติบราซิลทำไปทั้งสิ้น 11 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 35 นัดในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับทางลีดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยทัพยุงทองรอดพ้นจากการตกชั้นในวันสุดท้ายของฤดูกาลที่พวกเขาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-1 โดยนักเตะวัยชาติปีรายนี้ทำได้ 1 ประตูจากการยิงจุดโทษ นอกจากนี้การปล่อยมินามิโนะไปที่แอลแลนด์โรดฐานะส่วนหนึ่งของข้อตกลงสำหรับทางลาฟินยาอาจจะไม่ใช่การสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับทาง Liverpool แต่ดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นก็มีบทบาทสำคัญไม่ใช่น้อยในทีมเมื่อยิงไปถึง 10 ประตูรวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยเฉพาะการช่วยให้หงส์แดงนั้นไปถึงลีกคัพรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ หลังจากที่นักเตะวัย7ปีรายนี้ทำประตูได้ในเกมที่หงส์แดงเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันในลีกนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลเจเกนคล็อปกล่าวว่ามันเป็นความผิดร้ายแรงที่เขาไม่ได้เล่นบ่อยกว่านี้ 2 เดือนก่อนหน้านั้นกุนซือทีม Liverpool ยอมรับนะว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยมินามิโนะออกจากทีมไปมันยากอย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับเขาและสำหรับผมเช่นเดียวกันเพราะมันยากจริงๆสำหรับสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาได้กล่าวทากิอยู่ในช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อจริงๆนะในเวลานี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เดี่ยวข่าวชื่อก้องอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของ Mohamed Salah กับทาง Liverpool หลังมีข่าวว่าบาร์เซโลนาเข้ามาอีเอี่ยวการเซ็นฟรีในครั้งนี้ โดยทาง Mohamed Salah กองหน้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกไปล่าสุดตกเป็นข่าวกับทางบาร์เซโลนาโดยทางเดอะมิเรอร์สื่อจากแดนผู้ดีได้เผยนะว่าดาวยิงอียิปต์ตกปากรับคำที่จะย้ายไปเล่นที่ลาลิกาสเปนกับยอดทีมแห่งชินคัมนูหลังจบซีซั่นหน้าในรูปแบบฟรีเจนโดยล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังได้ออกมาทวิตนะฮะถึงเรื่องอนาคตในทิศทางที่โน้มไปยังสื่อเจ้าดังกล่าวแต่ก็ยังไม่ได้ระบุว่าทีมใหม่ของซาร่าจะเป็นทีมใดโดยบอกแค่ว่าหากไม่เพิ่มข้อเสนอที่พึงพอใจแก่ตัวนักเตะได้แล้วก็ Liverpool อาจจะต้องเสียแบบฟรีๆในปี 2023 ก็เป็นได้ ถึงตอนนี้สถานการณ์ของโมซาลาห์ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนักเขาไม่ได้อยากจะย้ายออกจากทาง Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เรื่องการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ยังคงมีความซับซ้อนอยู่ขึ้นอยู่กับสโมสรและก็ในอีกหลายเดือนจากนี้นั่นเอง Liverpool จะต้องปรับปรุงข้อเสนอของพวกเขาหรือจะปล่อยให้ซาลาห์ย้ายออกไปแบบฟรีๆในช่วงปีหน้าโรมาโน่ได้เผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวสำหรับทางบาร์เซโลนาแล้วเพิ่งได้รับแรงหนุนจากสปอนเซอร์เจ้าใหม่อย่างทาง Spotify ด้วยเม็ดเงินกว่า 235 ล้านปอนด์หรือประมาณ 10,000 ล้านบาทซึ่งทางเจ้าบุญทุ่มก็เตรียมวางแผนที่จะใช้ในการเสริมทัพเพื่อจะกลับมาล่าความสำเร็จกันอีกครั้งก็เป็นได้ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวา Liverpool โดนวิจารณ์ยับหลังไม่ร้องเพลงชาติอังกฤษก่อนจะลงฟาดแข้งกับทางฮังการี โดยควันหลงหลังเกมการแข่งขันยูฟ่าเนชั่นลีกซีซั่น 2022 ซึ่งสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษภายใต้การนำทีมของแกเรต เซาเกตบุกไปพ่ายฮังการี 0-1 นัดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยการแข่งขันดังกล่าวนั้นมีดราม่าเกิดขึ้นเล็กน้อยเมื่อชาวเน็ตสังเกตเห็นได้ว่าในขณะที่ทุกคนกำลังร้องเพลงชาติอังกฤษกันแต่ทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาวัย 24 ปีของหงส์แดงกับยืนนิ่งไม่ร้องเพลงชาติและโดยเกมดังกล่าวอยู่ในช่วงที่สหราชอาณาจักรจะจัดงานเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีทำให้เขาถูกแฟนๆออกมาตำหนิเป็นจำนวนมากเลยนะ หลังจากคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตอังกฤษนั้นก็ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิเช่น ใครๆก็สังเกตได้ว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เป็นคนเดียวที่ไม่ร้องเพลงชาติ น่าขายหน้านัก คุณเป็นนักเตะที่ไม่สามารถร้องเพลงชาติประเทศที่คุณเป็นตัวแทนได้ ฉันกับเพื่อนอยากจะถามคุณว่าทำไมวันนี้คุณไม่ร้องเพลงชาติในเกมกับทางฮังการี เรารักคุณฐานะผู้เล่นนะ แต่คุณกำลังดูหมิ่นประเทศของคุณเอง และอย่าเล่นให้อังกฤษถ้าคุณทำอย่างนั้นกับประเทศของเรา นอกจากนี้แฟนบอล Liverpool หลายคนก็ยังเรียกร้องตนเองได้ว่าสเกลไม่ใช่คนอังกฤษ และก็โห่ใส่เพลงชาติ God Save the Queen ที่ดังขึ้นนัดชิงชนะเลิศฟุตบอล FA Cup 2021 ที่สนามเวมบลีย์มาแล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงต้องร้องเพลงเพื่อสนับสนุนรัฐบาล และก็สถาบันที่ไม่เคยปกป้อง และก็สนับสนุนพวกเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว Liverpool ทีมรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มเดินหน้าหาแข้งหน้าใหม่มาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า โดยได้มีการเจรจาคว้าตัวแซนนาบรีปีกตัวเก่งจากทางบาเยิร์นมิวนิกทีมแชมป์จากทางบุนเดสลีกาเยอรมันให้มาร่วมทัพในฤดูกาลหน้าแล้วในเวลานี้ เพื่อมาแทนที่ซาดิโอมาเน่ปีกชาวเซเนกัลของทางหงส์แดง Liverpool ที่คาดกันว่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยปีกชาวเยอรมันวัย 26 ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างดีนะฮะกับทางทัพเสือใต้ โดยยิงไปแล้วทั้งสิ้น 17 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์จากการลงสนาม 45 นัดภายใต้การดูแลของยูเรนนาเกลมันในซีซั่นนี้ ถึงอย่างนั้นนาบรีเองกำลังจะเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายของการสัญญาถิ่นอารีนันอารีนาแต่ก็ยังไม่ได้มีการต่อสัญญากันออกไปแต่อย่างใด ฐานี้มีการคาดการณ์กันว่านาบรีอาจตัดสินใจย้ายทีมไปแล้วในช่วงสั้นหน้าก็เป็นได้ ขณะที่ยังไม่อาจจะบรรลุนะฮะข้อตกลงกับต้นสังกัดได้ในตอนนี้ ถึงแม้ว่าทางบาเยิร์นมิวนิกเองก็ได้ยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้พิจารณา โดยจะมอบค่าเหนื่อยปีละประมาณ 10 ล้านยูโร แต่แข้งรายนี้ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบเรื่องดังกล่าว ซึ่งก็ทำให้เขาอาจถูกขายภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ก็เป็นได้ จากสถานการณ์ของนาบรีที่มีแววมาว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับทางทัพเสือใต้ทำให้ทีมหงแดงของทางเจเก้นคอปเตรียมเดินหน้าเจรจาทันที เพื่อหวังมาแทนที่ทดแทนมาเน่ซึ่งเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และคาดกันว่าน่าจะย้ายออกจากทางทีมในช่วงสั้นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามทางบาเยิร์นมิวนิกน่าจะเรียกร้องค่าตัวของนาบรีอยู่ที่ประมาณราว 68 ล้านปอนด์แต่หากเกิดการย้ายทีมขึ้นจริง อาจจ่ายค่าตัวนักเตะด้วยราคาเพียงแค่ 30 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะนั่นทำให้ทีมหงแดงเตรียมเจรจาเพื่อจะสอบถามถึงรายละเอียดของสัญญาดังกล่าว เพื่อหวังดึงตัวนาบรีมาร่วมทัพในช่วงสั้นหน้านั่นเองครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ